If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ปืนใหญ่อาร์เซนอลอันดับปัจจุบันอันดับ 6 ลงเล่นไปแล้ว 22 เกม คะแนน 39 คะแนน โปรแกรมที่เหลืออยู่ เหย้าลิเวอร์พูล เยือนเชลซี เยือนสเปอร์ เหย้าเบรนท์ฟอร์ด เหย้าวูฟ เยือนวัตฟอร์ด เหย้าเลสเตอร์ซิตี้ เยือนแอสตันวิลล่า เยือนคริสตัลพาเลซ เหย้าไบรตัน เยือนเซาท์แฮมป์ตัน เหย้าแมนยูไนเต็ด เยือนเวสต์แฮม เหย้าลีด เยือนนิวคาสเซิล เหย้าเอเวอร์ตัน หมายเหตุยังไม่กำหนดวันแข่ง ทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมและแมนยูไนเต็ด 3 แมตช์ และดูเหมือนพวกเขากำลังทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งในช่วงหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมา กระนั้นอาร์เซนอลยังมีโปรแกรมตกค้างที่ค่อนข้างหนัก ทั้งเจอลิเวอร์พูล เชลซี และสเปอร์ ส่วนเกมอื่น ๆ ก็ไม่เบา ทั้งปะทะแมนยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมด้วย แน่นอนปืนใหญ่ต้องพยายามเก็บชัยชนะจากโปรแกรมที่อยู่ในมือให้ได้ เพราะหากทำสำเร็จ พวกเขาจะถือไพ่เหนือกว่าทีมอื่น ๆ ในการลุ้นท็อปโฟร์ทันที อองรีกระตุ้นปืนต้องจบท็อปโฟร์ให้ได้ เธียรี่ อองรี ตำนานดาวยิงอาร์เซนอลออกมาเร้าต้นสังกัดเก่า พยายามจบท็อปโฟร์ให้ได้เพื่อกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า อาร์เซนอลไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกมาตั้งแต่ซีซั่น 2016 ถึง 2017 และซีซั่นนี้ก็ไม่ได้ไปเล่นถ้วยยุโรปใดๆเป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปี หลังจบเพียงอันดับ 8 ในซีซั่นที่แล้ว ซีซั่นนี้ปืนใหญ่มีลุ้นพื้นที่ยุโรปอีกครั้ง และลุ้นถึงท็อปโฟร์เพราะตามหลังอันดับ 4 แมนยูไนเต็ดเพียง 4 คะแนน และแข่งน้อยกว่าผีแดง 3 นัด อองรีให้ความเห็นว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอาร์เซนอลในตอนนี้ คือเมื่อพวกเขาไม่ได้ลงเล่น เวสต์แฮมก็ไม่สามารถฉกฉวยความได้เปรียบได้ เช่นเดียวกับท็อตแนมที่ไม่เคยสร้างความได้เปรียบเอาไว้เลย แต่อาร์เซนอลต้องชนะในการเจอวูฟ 24 กุมภาพันธ์ เพราะจะเป็นชัยชนะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผมถ้าพวกเขาไม่สามารถจบท็อปโฟร์ได้ก็ถือว่าล้มเหลว ดาวซัลโวตลอดกาลของปืนใหญ่กล่าว ทัศนคติเยี่ยม เทอร์เนอร์ลั่นไม่อยากย้ายมาเพื่อเป็นมือสองชิวๆแต่ย้ายมาเพื่อที่กดดันแรมเดล เพื่อพัฒนาตัวเอง ยืนยันไม่หวั่นเพราะต่อสู้มาทั้งชีวิต แมตต์เทอร์เนอร์ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย 27 ปี ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลแบบล่วงหน้า ด้วยค่าตัวรวมโบนัส 8.3 ล้านปอนด์ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับสื่อ ESPN เกี่ยวกับการตัดสินใจย้ายมาอยู่อาร์เซนอลที่มีแอรอนแรมเดลยึดมือหนึ่งอยู่ และมีผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก ตอนที่ผมเริ่มต้นฟุตบอลอาชีพครั้งแรก ผมนั้นพยายามที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ แต่ทีมส่วนใหญ่บอกปฏิเสธผม จากนั้นผมได้โอกาสเริ่มต้นเส้นทางอาชีพอายุ 21 ปี ผมเริ่มเป็นมือ 3 และเป็นมือ 2 ผมสู้มาตลอด โอกาสแรกที่ติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดใหญ่ ผมเป็นเพียงมือ 3 เช่นกัน ไม่มีใครคาดหวังกับผมเลย แต่ผมจะไม่ไปที่นั่น เพียงเพื่อจะไปรับค่าจ้าง และขับรถออกไปชมพระอาทิตย์ตกดินหรอกนะ ผมจะผลักดันตัวเองและผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่นั่นแอรอน แรมเดล เพื่อจะช่วยให้เขาดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม และช่วยพัฒนาให้ตัวเองดีขึ้น พกดีกรีรางวัลผู้รักษาประตูแห่งเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ยอดเยี่ยมประจำปี 2021 และมือหนึ่งทีมชาติสหรัฐอเมริกาติดตัวมาพร้อมด้วยทัศนคติที่ยอดเยี่ยม ซัมเมอร์นี้พร้อมเปย์ค่าเหนื่อยให้กับบิ๊กดีลเปิดข้อมูลในการจ่ายค่าเหนื่อยประจำปีสโมสรอาร์เซนอลที่จ่ายให้กับผู้เล่นณปัจจุบันลดลงจากซีซั่น 2020-2021 ประมาณ 70 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1.3 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ หลังปล่อยตัวผู้เล่นค่าเหนื่อยระดับสูงออกจากทีมหลายคนในรอบ1ปีที่ผ่านมาอาทิเช่น 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เมซุตโอซิล 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โอบามิยอง 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์วิลเลียน 125,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ดาวิดลุย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เซอัตโคลาซินัส ตัวนี้ฟอร์มดี ปืนแอบเลคูตี้หลังผลงานปังกับสิงห์ผงาด ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวอีกครั้ง เมื่อล่าสุดทีมปืนใหญ่กลับไปมีข่าวเชื่อมโยงกับฟิลิเป้คูตินโญ่จอมทัพชาวบราซิลอีกครั้ง หลังนักเตะกำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงกับแอสตันวิลล่า คูตินโญ่ย้ายมาเล่นกับแอสตันวิลล่าแบบยืมตัว หลังจากที่เขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของบาร์เซโลนาแล้ว และผลงานในสีเสื้อสิงห์ผงาดก็ปังสุดๆ พอเจ้าตัวใช้เวลาไปเพียงไม่กี่เกม ก็ยึดตำแหน่งตัวจริงในทีม แถมมีประตูกับแอสซิสต์ให้เห็นแล้ว โดยคูตินโญ่ยังคงอยู่ในความสนใจของอาร์เซนอล แต่หากอาร์เซนอลจะปาดหน้าแอสตันวิลล่าในดีลดังกล่าวจริง พวกเขาอาจต้องยอมจ่ายเงินราว 30-33 ล้านปอนด์เพื่อดึงสตาร์บราซิเลียนรายนี้มาเสริมทัพ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย ปืนใหญ่สนคว้าสกามาก้าเจ้าตัวอยากลงรูงู มีรายงานว่าอาร์เซนอลสนใจคว้าตัวจาลูก้าสคามาก้าหัวหอกของซาซูโอโล ขณะที่แข้งรายนี้ต้องการย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานมากกว่า ปืนใหญ่เพิ่งเสียกองหน้าอย่างปีแอร์อเมริกโอบามยองออกไปจากทีมเมื่อเดือนก่อน ขณะที่สัญญาของอเลซองเดลากาเซตและเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ที่กำลังจะสิ้นสุดหลังจบซีซั่นนี้ คาดกันว่าทีมดังจากเมืองลอนดอนจะลงตลาดเพื่อดึงกองหน้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน หลังล้มเหลวเมื่อเดือนก่อน หัวหอกมากหน้าหลายตาตกเป็นข่าวว่าอาจตบเท้าสู่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียม และสกามาก้าก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น อย่างไรก็ดีกาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานว่าแข้งวัย 23 ปี ต้องการย้ายไปอยู่กับงูใหญ่มากกว่ายักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีก รายงานระบุว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้เจรจาร่วมกันมาแล้วหลายครั้ง แต่แข้งทีมชาติอิตาลีต้องการค้าแข้งอยู่ในประเทศบ้านเกิดต่อไปมากกว่า สคามาก้ายังมีสัญญากับซาซูโอโลถึงปี 2025 โดยซีซั่นนี้เขาซัดไปแล้ว 9 ประตู จากการลงเล่นในเกมลีก 23 นัด ปืนใหญ่สนไหม เกซิเย่ขอ1เดือน ตัดสินใจจะย้ายไปไหน ฟองเกซิเย่กองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์ของเอซีมิลาน จะตัดสินใจอนาคตของตัวเองภายใน1เดือนต่อจากนี้ ท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอน เกซิเย่เหลือสัญญากับมิลานจนจบซีซั่น 2021-2022 และยังคงไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้ เนื่องจากสโมสรไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าเหนื่อยสูงในระดับที่กองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์ต้องการ หมายความว่ามิลานจะต้องเสียกำลังหลักอย่างเกซิเย่ไป แบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้ หลังจากซีซั่นก่อนก็สูญเสียฮาคานซาลาโนลูกับจารุจิดอนนารุม่าหมดสัญญาอำลาทีมไปแบบฟรีๆเมื่อปีที่แล้วกาโซเมกาโตสื่ออิตาลีรายงานว่าเกซิเย่ปรารถนาที่จะย้ายออกจากประเทศอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นจุดหมายปลายทางต่อไปก็มีโอกาสเป็นบาร์เซโลนาที่นาทีนี้พร้อมเซ็นสัญญากับนักเตะฝีเท้าดีแบบไม่มีค่าตัว อย่างไรก็ตามเอซีมิลานก็ยังไม่หมดหวังเสียทีเดียว นอกจากนี้หลายทีมดังพรีเมียร์ลีกก็ยังคงกระตือรือร้นที่จะแย่งเซ็นฟรีกองกลางวัย 25 ปีเช่นกัน ดังนั้นจึงไม่สามารถปิดประตูสำหรับทีมจากอังกฤษที่อาจมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้ ปืนเปิดศึกเรือนอกสนามแย่งตัวดาวรุ่งบราซิเลียนเสริมทัพ ปืนใหญ่อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังตกเป็นข่าวว่าพวกเขากำลังให้ความสนใจในตัวของซาวินโญ่ปีกจอมพริ้วชาวบราซิเลียนมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยซาวินโญ่นั้นถูกปักป้ายขายไว้ในราคา 6-7 ล้านปอนด์ และหากเป็นข้อเสนอที่ต่ำกว่านี้อเลติโกมิเนโรต้นสังกัดของเจ้าตัวจะไม่เปิดโต๊ะเจรจาเด็ดขาด เอาไหมบ็อกบาอยากค้าแข้งพรีเมียร์ลีกต่อไปหลังเตรียมย้ายฟรีซัมเมอร์นี้ สื่อวิเคราะห์อาร์เซนอลมีลุ้นคว้าตัวหากอยากได้บ็อกบาเผยเคยเป็นแฟนปืนใหญ่ สื่อฟุตบอลลอนดอนรายงานล่าสุด วิเคราะห์จากรายงานข่าวของสื่อเดอะเทเลกราฟที่ยืนยันว่าปอบ็อกบากองกลางฝรั่งเศสวัย 28 ปี พร้อมพิจารณาข้อเสนอจากทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากเขากำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบซีซั่นนี้ และจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นที่แน่นอนแล้ว โดยสื่อฟุตบอลลอนดอนมีการวิเคราะห์ว่าอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าตัวปอป็อกบามาร่วมทีมแบบฟรีค่าตัว เพราะเพิ่งมีการลดรายจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาล 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากปีแอร์อเมริกโอบามยองไปได้ และพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับปอบ็อกบา แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมิเกลอาริต้าจะให้ความสนใจนักเตะหรือไม่ ทางนี้อีกปัจจัยที่น่าสนใจ ย้อนไปเมื่อปี 2020 ปอบ็อกบาให้สัมภาษณ์เผยว่า เขาเคยเป็นแฟนบอลอาร์เซนอล ในตอนแรกผมเคยเป็นแฟนบอลอาร์เซนอล ซึ่งมันชัดเจนว่ามันเป็นเพราะนักเตะฝรั่งเศสทุกคนที่อาร์เซนอล ผมคลั่งไคล้ในตัวเธียรี่อองรี และแน่นอนเป็นเพราะเขาจึงทำให้ผมเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลตัวยงตอนนั้น จากนั้นต่อมาผมเลือกเชียร์แมนยูตามพี่ชายอีกคนของผม ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย